พระองค์เสด็จไปแล้วก็ได้เห็นชีวิตอันแร้นแค้นของตำรวจตระเวนชายแดน ดังนั้นพระองค์ก็สร้างมูลนิธิขึ้นมา
อืม
สำหรับที่จะดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของตำรวจตระเวนชายแดน
ครับ
พระองค์เนี่ยทรงสละพระราชทรัพย์ แล้วพระองค์ก็ตั้งโรงเรียนขึ้นมาทำให้ตำรวจตระเวนชายแดนนั้นเนี่ยได้พัฒนาการเรียนการสอนให้กับเด็กๆในถิ่นทุรกันดารจนกระทั่ง ตำรวจตระเวนชายแดนนี่แหละเป็นคนเริ่มต้นในคำว่าสมเด็จย่าพระองค์อยากจะเห็นธรรมชาติเขียวขจีของดอยตุง
อืม
ไม่อยากให้ดอยตุงเนี่ยเป็นภูเขาหัวโล้นนะครับพระองค์ไปสร้างตำหนักที่นั่นไปปลูกป่าที่นั่น
ครับ
พระองค์ก็ไปสนับสนุนอาชีพชาวเขาดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเขา จนกระทั่งชาวเขาเนี่ยซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ครับ
จึงเรียกพระองค์ว่าแม่ฟ้าหลวงฟ้าหลวง
อย่าพลาดชมรายการ ฤๅคัฟเวอรี่ วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง Top News เจ เค เอ็น สิบแปด